นะคะเดี๋ยวให้ทีมงานเคลียร์เวทีสักครู่หนึ่งค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ เมื่อสักครู่นี้ลืมบอกน้องไปนะคะว่าเล็บเนี่ยถ้าสมมติเราไม่มีสกอตเทปเนี่ยเราใช้น้ำอย่างเงี้ยแตะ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 บอกน้องนะคะ
ค่ะ
ตัวเล็กว่าแล้วมันจะไม่หลุดเหมือนกับใช้น้ำแตะแตะแล้วก็สวมเล็บลงไปมันจะไม่หลุดนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะมันจะเป็นกระดาษแล้วก็ต่อพอดีใช่ไหมคะคุณครู
ใช่ ไม่ใช่ค่ะมัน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 คือมันคือตัวเหล็กอะนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่มีไอ้ที่สกอตเทปพันเล็บอะนะคะ
ค่ะ
เราก็ใช้น้ำน่ะ แตะ
มันจะทำให้อยู่
ใช่มันจะทำให้อยู่แล้วไม่หลุดนะคะ
มากยิ่งขึ้น เเป็นทริคดีๆนะคะเพราะฉะนั้นค่ะใครที่เอ๊สนใจอยากจะนำการแสดงนี้ไปใช้นะคะยังไงก็นำเทคนิคดีๆนี้ไปได้เลยค่ะจากคุณครูดาวของเรานั่นเองค่ะขอบคุณมากค่ะและตอนนี้นะคะหมายเลขยี่สิบสี่ของเราพร้อมแล้วนะคะเด็กหญิงณัฐริกาค่ะเทินสะเกตค่ะวันนี้นะคะมากับชุดการแสดงฉุยฉายวันทองถ้าพร้อมแล้วขอเสียงตบมือดังต้อนรับหมายเลขยี่สิบสี่ด้วยค่ะ
ฝากบอกน้องไว้ด้วย ค่ะใช่
จะมา สอด เดินไป คอยท่า ทางนอน แม่ สี เอ๋ยแม่สี สาวหง เยืองอย่างมากลางดงเหมือนหง เหมราช ผิวเจ้างามเมื่อยามพิษ งามจริตเมื่อยามผาดอ่อนระทวยนวยนาดลีลาดมา เอ่ย และนี่คือหมายเลข ยี่สิบสี่ ของเรานั่นเองค่ะ เด็กหญิงณัฐลิกานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังนะคะ คอมเมนต์จากคณะกรรมการกันเลยค่ะ
ครับเอาคำแนะนำก่อนนะอ่าตอนแรกตอนรัวหนูเอียงมากไปองศามันเอียง มันก็เลยเหมือนคอพับอะความพอดีอะเอียงระดับไหนนะ อ่าอันที่สองคืออารมณ์ ตอนนี้หนูหนูพอจะทราบไหมลูกว่ามันเป็นตอนอะไรตอน ตอนอะไรลูก วัน
ตอนที่นางลำพรตามหาวัว
ห้ามทับใช่ไหมรอพระไวยมาเพราะนั้นเป็นห่วงเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปสู้กับพ่อพ่อเขาทำศึกเจ้าภัยชุมพลไว้มาสู้กับพระไวยเพราะนั้น แม่ต้องห่วงลูกความเป็นห่วงลูกดังนั้นอารมณ์หนูต้องต้องมีหน่อยนะส่วนส่วนอย่างอื่นอะไรเงี้ยคือทักษะการรำใช้ได้ดีแล้วก็อีกนิดนึงคือถัดเท้าหนูใช้อะไรถัดลูก
อะไรนะคะ
ถัดถัดเท้าอ่ะตอนตอนจะจะจะหมดอ่ะ ก่อนลาลูก ใช้ใช้ส่วนไหนถัดเท้าลูกใช้ส่วนไหนของเท้า
จมูกเท้าค่ะ
ตะกี้หนูใช้จมูกเท้าป่ะลูก
ใช่
<laughs> อ่ะโอเค อนุโลม
ค่ะถึงต่อเสริมนะคะก็คือว่า
ค่ะ
รำบิดตัวไปนิดนึงแล้วก็รำค่อนข้างที่จะหนีบนะเวลาหนูก้าวเท้าก้าวอะไรนะคะแล้วก็อย่างที่ครูโนบอกว่าอารมณ์นะคะเพราะฉะนั้นการรำเดี่ยวเนี่ยเราจะต้องสื่อให้คนดูเห็นให้ได้ว่าเรา ลักษณะอารมณ์ของเราเป็นยังไงสื่อออกมาทางหน้าตาให้ได้แล้วคนดูก็จะรู้เหมือนกับแบบว่าแสดงความห่วงใยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยทั้งนอกจากสีหน้าหนูแล้วแววตาคือสิ่งที่สำคัญเพื่อที่จะให้คนดูรับรู้ว่าหนูเป็นห่วงจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เวลาที่รำเดี่ยวมันจะต้องแสดงออกมาให้เห็นชัดเจนนะคะเหมือนเวลาที่พูดถึงตัวเองเนี่ยอารมณ์เป็นยังไงเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นส่วนสำคัญที่หนูจะต้องรู้นะคะเก็บเอาไว้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไว้ปรับปรุงตัวเองนะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะทั้งคุณดาวแล้วก็คุณโนเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องนะคะณัฐนิกาด้วยเดี๋ยวพี่ให้ไปพักก่อนเลยค่ะมาและนี่คือหมายเลข ยี่สิบสี่ ของเราค่ะจบไปแล้วนะคะถึงสามคนด้วยกัน